สวัสดีค่ะ วันนี้จะขอพูดถึง ลักษณะและสรรพคุณของ ผักกาดหอมป่าหรือผักกาดฝิ่นนะคะ ที่เคยนำเสนอ ไป 2-3 ครั้งแล้วนั้นผักกาดฝิ่นหรือผักกาดหอมป่ายังเป็นต้นอ่อนๆอยู่นะคะ ช่วงนี้เดินไปไหนก็จะเจอแต่ต้นแก่ของผักกาดฝิ่นซึ่ง ยังไม่ถึงแก่ที่ออกดอกแล้วค่ะถ้าหากเขาไม่ถอนทิ้งก่อน ก็จะพามาชมต้นแก่ที่มีดอกแล้วของผักกาดฝิ่นนะคะฟังสรรพคุณของผักกาดหอมป่าหรือผักกาดฝิ่นอีกครั้งหนึ่ง เขามีชื่อเป็นภาษาอังกฤษว่า wild lettuce ค่ะหรือ ยังมีชื่ออีกชื่อหนึ่งคือ opium lettuce ก็คือผักกาดฝิ่นนั่นเองค่ะ เขามีหลายชื่อแต่คือพืชชนิดเดียวกัน นี่คือลักษณะของเขานะคะ ต้นนี้ค่อนข้างแก่แล้วคงจะจำใบอ่อนเขาได้นะคะใบอ่อนช่วงที่ยังเป็นใบอ่อนๆอยู่ ขอบจะไม่เป็นแบบนี้ จะพามาดูต้นนี้ นี่ ก็ยังไม่ถือว่าอ่อนมากนักค่ะ <laughs> ยังไม่ถือว่าอ่อนมากนักมีแต่ใบอ่อน ไหนลองข้ามไปดูฝั่งนั้นสิเนี่ยค่ะนี่คือใบอ่อน ต้นอ่อนจะเป็นแบบนี้ นี่ค่ะ ใบอ่อนขนาดนี้เขาเก็บไปรวมกับผักอื่นๆเป็นสลัดค่ะนี่ ยังอ่อนอยู่สำหรับคนที่ชอบผักที่มีรสขมนี่ก็ยังนับว่าอ่อนยังใช้ได้อยู่นะคะ นี่ค่ะ นี่คือใบอ่อน ก้างปลาตรงเส้นเนี้ยค่ะ แทบมองไม่เห็นเลย แต่ยังเห็นอยู่หน่อยๆถ้าเป็นเมื่อประมาณ2 เดือนที่แล้วเนี่ยค่ะ ก้างปลาตรงเนี้ยหา ให้ดูยากมากเลยแต่ทุกวันนี้ จะมีเดินไปไหนก็จะเจอแต่ใบที่มีก้างปลาแบบเนี้ยเนี่ยค่ะ นี่ เหมือนก้างฟันปลาไม่ใช่ก้างปลาค่ะฟันปลา เหมือนฟันปลา มันสากเป็นสากๆเนี่ยค่ะเห็นได้ชัด เห็นได้ชัดเลย นั่นนะคะ นี่ ที่เป็นเส้นๆนะคะเขาบอกว่ามันคือฟันปลานี่คือวิธีสังเกตผักกาดหอมป่า ผักกาดหอมป่านะคะต้นนี้ใบไม่หยัก เนี่ยจะสังเกตเห็นใบเขาจะไม่หยักเลยอาจจะมีหยักบ้างใบนี้อาจจะหยักคือหมายถึงว่า เป็นเว้าแบบนี้ค่ะ ส่วนต้นนี้ <laughs> จะเป็นใบหยัก <laughs> นี่ใบเขาจะหยักๆแบบนี้ค่ะ ส่วนต้นนั้นใบไม่หยัก เขาบอกว่าผักกาดหอมป่าหรือว่าผักกาดฝิ่นเนี่ยมีอยู่3ชนิดนะ น่าจะคือมีอยู่3ชนิด แต่เขาจะดูจากลักษณะใบหรือเปล่า อันนี้ไม่ทราบนะคะ ตรงจุดนั้นคงไม่ขอพูดถึง เพราะว่ายังไม่รู้รายละเอียดมากนักอุ้ยสวยจังเลย อันนี้เป็นเขี้ยวสิงโตแดนเดไลออนค่ะ สวยจัง สรรพคุณของผักกาดหอมป่า อันนี้ไม่ใช่นะคะ อันนี้เป็น ลิ้นปี่ผีเนี่ยค่ะ ลิ้นปี่ผีมีหนามด้วยโหทิ่มมือเลย แล้วดูฟันปลา ชอบดูฟันปลาบนใบของผักกาดหอมเนี่ย จะอยู่ด้านหลัง สรรพคุณก็คือ ใช้ ทำชาแล้วก็ทำยาสำหรับแก้ปวด เขาบอกว่าโดยเฉพาะคนที่ปวดไมเกรนหรือว่า ระบบประสาทตึงเครียด ต้องการผ่อนคลาย และคนที่นอนไม่หลับ คนที่อารมณ์แปรปรวน คือมันหงุดหงิดแล้วก็มันใครพูดอะไรก็ขวางไปหมดแบบนั้นนะคะ อารมณ์แปรปรวน เขาบอกว่านำพืชชนิดนี้ค่ะไปใช้ได้เลย จะเด็ดใบมา นี่ค่ะ ลักษณะของเขาอีกอย่างหนึ่ง พอเด็ดใบมาแล้วจะสังเกตเห็นน้ำนม คือเป็นยางสีขาว เนี่ยค่ะ เป็นยางสีขาว ยาตัวยาจะอยู่ที่ยางสีขาวนี่แหละค่ะ เนี่ยจะค่อยๆมองเห็น ยางจะค่อยๆออกมา คราวนี้ก็จะหักต้นนี้นะคะ หักแล้วเดี๋ยวเขาก็แตก นี่ นะคะ ยางจะออกมาเยอะเลย ตัวยาจะอยู่ที่ยางเนี่ย ที่เคยเล่าให้ฟัง เขาชอบเอายางเนี่ยค่ะ มาอมเวลาเดินตามป่าหรือว่าเดินตามสนาม เด็ดมาดูบริเวณที่สะอาดหน่อยค่ะ เขาก็จะเอายางเนี่ยค่ะ แตะที่ลิ้น ยังเคยลองเลย มันจะเป็นขมๆแล้วสักเดี๋ยวมันจะหวาน ตัวยาจะอยู่ที่ยางนี้นะคะ นี่แหละค่ะ หอม แล้วมีกลิ่นหอมด้วย จะเป็นกลิ่นหอมคล้ายกับลูกเดือยสดๆนะคะ ที่หักจากต้นแล้วเอามาต้มน่ะ แล้วก็มีกลิ่นคล้ายๆกับใบเตย แล้วก็พูดซ้ำอีก มีกลิ่นคล้ายกับดอกชมนาท บางคนอาจจะไม่รู้จักดอกชมนาท เข้าไปดูใน Google นะคะ ดอกชมนาทนั้นก็จะมียางสีขาวๆเนี่ย เป็นช่อๆ แล้วก็มีกลิ่นหอมคล้ายๆใบเตย นะ ยางจะเยอะจริงๆ ช่วงนี้ยางของผักกาดฝิ่นเนี่ยจะเยอะค่ะ เนี่ย แล้วมีกลิ่นหอม หอม จะหอมไปคล้ายกับลูกเดือยมากกว่า แต่ไม่ใช่ลูกเดือยที่เขาใส่ถุงแพ็คมาขายนะคะ หมายถึงลูกเดือยที่ หักมาจากต้นที่ต้นเหมือนข้าวโพดนะคะ นี่ลักษณะ ก็ ใบแล้วก็ก้านแล้วนะคะ คราวนี้ ส่วนดอกตอนนี้ในบริเวณนี้ไม่มีจริงๆค่ะ พาชมไม่ได้จริงๆ เพราะว่ายังไม่มีต้นไหนที่แก่ นี่นะคะ วิธีสังเกตผักกาดหอมป่า แต่คิดว่าที่บ้านเราไม่มี คือลักษณะใบเขาจะเป็นคล้ายๆแบบนี้ แล้วใต้ใบเส้น กลางใบของใต้ใบเนี่ย มันจะมีฟันปลา เนี่ยค่ะ มีฟันปลา แต่ใบไม่เป็นขนนะคะ ด้านหน้าจะเนียน แล้วก็พอ เด็ดใบมาจะมียางสีขาว และ ตรงนี้ก็จะมียาง นี่ค่ะ เพื่อความแน่ใจให้ดม มันจะมีกลิ่นหอมอย่างที่บอกอะค่ะ เป็นกลิ่นหอมแบบนั้นจริงๆนะคะ แล้วหอม หอม หอม หอมชวนให้ชวนดื่มด้วยซ้ำ สำหรับคนที่ชอบรับประทานผัก ที่มีรสขมอย่างเช่นสะเดาหรือว่า ขี้เหล็กนะคะ ยอดอ่อนๆของ ผักกาดฝิ่นหรือผักกาดหอมป่าเนี่ยค่ะ เก็บยอดอ่อนๆไปแล้วก็สับๆๆๆแล้วเอาไปต้ม ต้มแล้วก็แกงแทนขี้เหล็กได้เลย ใส่ คือ ปรุงรส ทำกลิ่นแล้วแต่ว่าเราจะชอบแบบไหน สำหรับตัวเองนี่ชอบใส่ตะไคร้หอมแดงแล้วก็พริกแห้ง แต่ก็ใส่ในน้ำยะนางที่นี่มันไม่มียะนางก็ใช้ ใบของต้นนั้น <laughs> ต้นนั้นนาน ผักโขมฝรั่ง ใช้ใบของผักโขมฝรั่ง แล้วก็ใช้ของผักเสี้ยนฝรั่ง และคือใช้พืชที่มีสีเขียวนะคะ เอามาคั้นน้ำแล้วก็แกงไป แล้วก็ใส่ต้นหอม ใส่ผักชีลาว มันก็จะเป็นแกงขี้เหล็กแล้วค่ะ วันหลังจะเก็บไปแกง เนี่ยชอบดูตรงฟัน นี่นะคะ คือลักษณะ วิธีสังเกตผักกาดหอมป่า สำหรับคนที่อยู่เมืองหนาวเนี่ยจะ พบเห็นเป็นผัก ที่เกิดอยู่ตามป่าตามสนามเป็นสิ่งที่คุ้นเคยแล้วนะคะ หาดูไม่ยากแล้วก็เพียงแต่ว่าเคยเก็บไป ใช้บ้างหรือเปล่าค่ะ ทีนี้มาดูวิธีที่เขานำไปทำยานะคะ อย่างบางคนเนี่ยเขาจะ เก็บเอายาง เนี่ยค่ะ เขาจะทำแบบเนี้ย นี่ แล้วเขาก็จะใช้ เป็น ภาชนะอะไรก็ได้ค่ะเขาก็จะแต่ต้องอดทนหน่อยนะคะแล้วเขาก็จะเอา เหล็กค่ะหรือเอา ไม้จิ้มฟันก็ได้เขี่ยยาง ให้ลงไป ในภาชนะที่เขาเอามารอง แต่ว่าควรที่จะเก็บจากต้นที่แก่กว่านี้หน่อยนึง ต้องใช้ความอดทนนะคะกว่าจะได้ยางเนี่ย ค่ะ นั่นค่ะยางตรงนั้นแหละมันจะเป็นตัวยา และนอกจากนั้นเขาก็จะตัดไปทั้งต้นเนี่ยค่ะ หรือเอาเฉพาะใบก็ได้ค่ะบางคนเขาก็เก็บเฉพาะใบ ล้างให้สะอาด เอาไปล้างให้สะอาดค่ะแล้วก็หั่น ก็ได้ เพื่อความสะดวกค่ะหั่นแล้วก็สำหรับคนที่ไม่อยากให้ ตัวยาเสื่อมไปมากนักเขาหั่นเสร็จแล้วเขาเอาไปโขลก ในครกนะคะอย่างใครที่มีครกหินเนี่ยเหมาะเลยโขลกให้ละเอียดนะคะแล้วก็เอาไปต้ม แต่จะต้องต้มในไฟที่อ่อน ต้มจนกระทั่ง ต้มไปสักประมาณครึ่งชั่วโมง ก็นำใบที่เราตำให้ละเอียดที่ต้มแล้วเนี่ยค่ะมากรอง กรองด้วยผ้าขาวบางแล้วก็บีบเอาน้ำมันจะเป็นน้ำสีเขียวๆนะคะบีบเอาน้ำเนี่ยค่ะ บีบออกให้หมด แล้วก็เอาน้ำที่บีบที่กรองแล้วเนี่ยค่ะ ไปตั้งบนเตาอีก แต่จะต้องเป็นไฟที่อ่อนนะคะก็เคี่ยวไปสักประมาณอีกครึ่งชั่วโมง น้ำนั้นมันจะข้น มันจะข้นเลยนะคะแล้วก็เอาน้ำข้นๆนั่นแหละใส่ไว้ในขวดแก้วขวดเล็กๆเอาไว้ใช้เวลามีอาการปวด แต่ต้องเอาแช่ไว้ในตู้เย็นแต่ทีนี้แปลกใจว่าในสมัยโบราณเนี่ยมันไม่มีตู้เย็นนะคะเขาเก็บยังไงถึงได้เก็บยานั้นไว้ใช้นานได้นานๆได้ หมายถึงในกรณีที่ เอา ไปตำแล้วก็เอาไปเคี่ยวจนได้น้ำข้นๆนั้นนะคะส่วนสำหรับคนที่ไม่คำนึงแล้วว่าไม่กลัวแล้วล่ะว่าตัวยาจะเสื่อมแค่ไหนขอเอาความสะดวกดีกว่าเขาก็จะเอาไปปั่น เก็บไปแล้วล้างให้สะอาดแล้วก็สับสักหน่อยนึงใส่ไปในเครื่องปั่นแต่ว่าอย่าปั่นนานนะคะไม่ใช่ว่าปั่นจน นานเลยถ้านานเกินค่ะตัวยาเสื่อมแน่ๆความร้อนในเครื่องปั่นเนี่ยมันจะทำลายตัวยาทำให้ตัวยานั้น ถูกทำลาย แล้วเขาก็เอาไปต้ม ครึ่งชั่วโมงแล้วก็เอามากรองแบบที่บอกค่ะกรอง ด้วยผ้าขาวบางก็ได้แล้วก็บีบเอาน้ำแล้วเอาไปเคี่ยวอีกทีนึงเคี่ยวครึ่งชั่วโมงมันก็จะข้นแต่ไฟอ่อนนะคะขอเน้นย้ำไฟอ่อน แล้วก็บรรจุใส่ภาชนะไว้ใช้เวลาปวดไมเกรนสำหรับคนที่ปวดไมเกรนเวลาปวดกล้ามเนื้อปวดกล้ามเนื้อ มีภาวะ เส้นประสาทมันตึง ค่ะแล้วก็ ใน เวลาที่นอนไม่หลับ อะไรต่างๆพวกนั้นนะคะ ลองเข้าไปดูรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะคะ ต่อไป มันจะมีอีกวิธีหนึ่ง เขาก็จะนำ ต้นเนี่ย ตัดไปทั้งต้นเลยแล้วก็ไปล้างให้สะอาดสับๆๆใส่อาจจะโขลกก็ได้อาจจะใส่เครื่องปั่นก็ได้ค่ะแล้วก็เอาไปต้มแบบที่บอกนะคะแล้วก็เอามากรองเอาน้ำเขียวๆเนี่ยจากนั้นเอาน้ำเขียวๆนั้นนะคะไปเคี่ยวอีกทีหนึ่งในไฟที่อ่อน พอข้นได้ที่แล้วเขาจะเอาไปใส่ ในแผ่น ดูน้ำเนี่ยค่ะน้ำเนี่ยค่ะ น้ำจากอันเนี้ยค่ะ เวลาเคี่ยวมาแล้วน้ำมันจะสีข้นกว่านี้อีกค่ะ หอม แล้วหลังจากนั้นเขาก็จะเอาอันที่ไปเคี่ยวครั้งที่สองแล้วเนี่ยค่ะที่ว่าข้นจัดแล้วเอาไปเกลี่ยลงในแผ่นมันคล้ายแผ่นกระดาษที่ สำหรับใส่ในเตาอบ ที่ทนที่ไม่ไหม้ไฟนะคะแล้วก็เข้าอบในเตาอบ อบไปสักประมาณ มันจะแผ่นเป็นแผ่นเหมือนสาหร่ายที่เรากินสาหร่ายปรุงรสนะคะมันจะเป็นแผ่นแบบนั้นแหละแล้วเขาก็จะเอามาตำบางคนก็จะเอามาปั่นใส่เครื่องปั่น เอามาตำให้ละเอียดมันจะเป็นผงเลยคราวนี้ค่ะจากน้ำเนี่ย เอาไปอบมันจะเป็นผง เขาก็จะเอาผงนั้นนะคะไว้รับประทานไว้ใช้ในเวลาปวดถ้ามีแคปซูลเขาก็จะใส่ไปในแคปซูล นะคะมันสามารถที่จะทำเป็นผงได้นะคะอันนี้ต้องลองค่ะต้องลอง เนี่ยดูสิ แต่ที่สะดวกที่สุดสำหรับ ตัวเองนะคะก็คือ เอาไปตำมันตำไม่ยากเคยตำค่ะแล้วโดยเฉพาะคนที่มีครกหินเนี่ย ตำเสร็จแล้วเอามากรอง เอามาต้มต้มเสร็จแล้วกรองบีบน้ำแล้วก็เอาน้ำนั้นไปตั้งไฟอ่อนๆอีกครึ่งชั่วโมงแล้วก็ เอาน้ำข้นๆนั้นนะคะใส่ขวดเอาไว้ใช้ แบบนั้นจะง่ายแล้วก็อีกวิธีหนึ่งคือ นำใบสดๆเนี่ยค่ะไปล้างให้สะอาดแล้วก็แต่ต้องหั่นนะคะอย่าทิ้งทั้งใบแบบนี้เพราะว่าถ้าหากต้มทั้งใบเนี่ยตัวยาที่อยู่ มันจะเป็นยางสีขาวๆเนี่ยค่ะมันจะไม่ออกมามากเขาให้หั่นนะคะควรที่จะหั่นเหมือนกับพวกเห็ดต่างๆ เห็ดหางไก่งวงหรืออะไรก็ตามเนี่ยเขาบอกต้องฉีกเป็นชิ้นๆเวลาต้มเป็นชาค่ะเนี่ย หั่นแบบนี้แล้วก็พอน้ำเดือดๆก็ หย่อนลงไป ใส่ลงไปในหม้อที่น้ำเดือดๆแล้วปิดไฟ แล้วก็ปิดฝาทิ้งไว้15นาทีค่ะแล้วก็เอามากรองดื่ม มันพอดื่มแล้วกลิ่นหอมของใบเนี่ยค่ะกับกลิ่นยางของเนี่ยมันจะเป็นกลิ่นที่ทำพอเราดื่มแล้วมันมีรสชาติอร่อยจากกลิ่นหอมของใบและยางของเขานะคะอันนั้นมันง่ายมากเลย ซึ่ง คนที่นอนไม่หลับ ลองเก็บไปใช้นะ เขาบอกว่ามันใช้ได้แล้วตัวเองเคยลองดื่ม พอดื่มปุ๊บง่วงนอนตัดต่อวิดีโอต่อไม่ได้เลยค่ะ ต้องนอน แต่ไม่ใช่ว่าดื่มปุ๊บง่วงเลยนะคะ สักพักหนึ่งมันจะง่วง วันหลังจะเก็บไปแกงแทนขี้เหล็ก เพราะว่าตอนนี้มันมีผักชีลาว เพราะชอบกินแกงขี้เหล็กใส่ผักชีลาวค่ะ อย่าลืมนะคะ พี่ๆน้องๆที่อยู่ในเมืองหนาวเนี่ย มันจะมีพืชชนิดนี้ ลองเก็บไปใช้นะคะ คนที่เป็นไมเกรนก็ลองเก็บไปใช้ นำไปทำเป็นน้ำข้นๆ เป็นยาไว้ใช้สำหรับดื่ม หรือถ้าสะดวกในการทำเป็นผงชนิดผงนั้นก็ทำเลยนะคะ แล้วก็ที่ง่ายที่สุดนั้นก็คือต้มเป็นชาดื่ม ทุกสิ่งทุกอย่างถ้าเราไม่ลองเราก็ไม่รู้ แล้วอีกอย่างหนึ่งสามารถช่วยควบคุมน้ำหนักสำหรับคนที่ต้องการที่จะลดน้ำหนักด้วยนะคะ มันอาจจะเป็นสารหนึ่งที่ทำให้ไม่หิวบ่อยแน่ๆเลยค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชม ขอบคุณมากๆนะคะ ไว้พบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ